บัดนี้นะครับเป็นครั้งที่ เก้าสิบสาม ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ในกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวและหลวงปู่ทวดนะครับ ของผม Bump OSK รหัสศูนย์หกเจ็ดครับผม ข้าพเจ้านายดำรงรัตน์ ร่มสนขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระกวมติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงปิดจดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา เอาใหม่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  บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสกโมกทังสักเคกาเมจรุเปสิริสกาลตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตาลุวานาคาหเนเคหวัตุมิหิเขเตภุมาชยันตุเทวาชลถาวริสเมยักขขันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิเรวะอวัจนังสัทธาโวเมสุนันตุ ธัมมสาวนากาโลอยัมปทันตาธัมมสาวนากาโลอยัมปทันตาธัมมสาวนากาโลอยัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหากรุณิโกนาโขติอาติกาคาถา มหากรุณิโกนาโทหัตถายะสัพพปานินางปุเรตวะปรมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจเวชนะมโหตุสัพพทวา มหากรุณิโกนาโทหิตายะสัพพปานินางปุเรตวะปรมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจเวชนะมโหตุสัพพทวา มหากรุณิโกนาโทสุขายะสัพพปานินางปุเรตวะปรมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจเวชนะมโหตุสัพพทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเกนันสันติปจมัตติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังศาสนายาภิกขุสังคัญจา หะโคจตุนังสุทธาวสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสี อายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเกนะปัสสัทธิงปจมัตติหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจา จันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกบัญเจกคาถาภาเสยมาติ อะระโคตาเทวตาเสยธาปีนามาภลวาปุริโสสมันจิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปุระโตปตุระหังสุ อะระโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีมหาสมัยโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธัมมสมยังทกิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อะระโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนสุอุชุกะมะกังสุสารทิวะเนตนิคะเทตวาหิตริยานิลักขันติพันติตาติอะระโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคังจะอินทคีลังโอหจัมมเมฆาเตจารันติสุขาวิมาลาจักขุมตาสุนันสุทันตาสุสุนาคาติ อะระโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวกายังปาลีปุเรสันติติ อะระโคภควาอิคุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยธาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยธาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทสาตุกังมนสิกโลทาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจา สีโลกมนุษย์กัสสามิยถาภมาตถสิตาเยสิตาคิริขพลังปฏิตตาสมาหิตาปุริปุถุสีหาวะสัลลินาโลโสโลมหังสัมปิธัมปโน โอทาตามนาสาสุธาสวิปัสสนมนาวิลาภโยปัจเสเตยตวาวานิกปิลวัตเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจาตปมะกรุงสุตวะปริสสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุงอสหัสสังสหาทสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตามัทคุงทิสาสปาพุดาอาหุงตจจะสพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิเลหิอนุภุปโสสตสะหัสสาวยัคฆากุมภากุมภากกาปิลาวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมุติวนังชสาหัสสาเหมาวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสติวนัง โมทามะสติสาตาคิราติสาสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตอิสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมติวนัง อิเจเตโสรสสาหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตอิสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมติวนัง เปสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตอิสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมติวนัง กุบิโลราชาไคหิโกเวปุรสานิเวสนังพโยนังสัตสาหัสสังยคานังปยิรุปรสติกุบิโลราชาขีโกโซปะคาสมติวนังปุริมันจาติสังราชาตตารโทปัสสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวอิทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกุนังสติวนัง ทักขินันจาติสังราชาวิโรโหตปัสสาสติทุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสาภาโวอิทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกุนังสติวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสาภาโวอิทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกุนังสมติวนัง อุตตารัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวอิทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุงภิกุนังสมติวนัง ปุรมาทิสังทตารโททักกิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมานาทังสุวเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเดทุเวเดทุวิภูจาวิภูโตสาหะจันทโนปตามาเสโทจากินุมันทุนิมันทุจาปนาโทโอปะบัญโยจาเทวสุโตจมาตลีจิตตเสโนจะคันธโพนโลราชาชโนสโกอาคูปัญจสิโคเจวาติมปรุสุรวัชสาเตจันเยจาราชาโนคันธภาสาราชุภิโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสมติวนังอัฏฐคูณปัสสานาคาเวสลาสาสหตชกากัมพสัตตสัตราอาคูปยาคาสายาติภิยมุนาทตารธาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมติวนังเยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธิจักคู เวหายาซาเตมนวานามาชปัตตาจิตราสุปันนาทิติเอเตสานามัง อภายันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตคามามกาสิพุทโธสันนาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสรณมะคังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุลาสิตาภัสโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกลกัญชามหาพิมาตอสุลาวานทานเวกัสสา เวปจิติสุจิจิจจะปหารโทนมุจิสาสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในตวาปริงเสนังลาหุมันทาภุปาขมุง สมัตโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติวนังอาโปจาเทวะปัทวีจาเตโชวโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโตโลโมโลโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนตเสเตสัทธากายายับสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจาอาสมาจทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา จันสุยสูปนิสาเทวา สุยามาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโบเสโทสโกปาคาปุรินตโททเสเตสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนวัฒมนาภิกามุงภิกุนังสมตินัง ทาคูสาภูเทวาชชลสักชลมักคิสิกาเลวะอริสกาจโรชาชาอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหมธรรมาจา อจุตาอาจาเนชกาสุรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปลคามหาปลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันตวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมติวนังสุกากรุมาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอโอทาตะขยหะปะโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสหพามตาหารคชานิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภาภิวัสติทเสเตสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมติวนัง เคมิตาดุสตายามากตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสธาโสตินามาจะอาสวะนิมานารัติโนอาคูถาคูปรณิมิตาทเสเตสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมติวนังสเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวายนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะพระวุฒชาติมาคีลังโอคาตินะมนาสวังทะเขโมคาตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุปรมาปรมัตโตจาปุตตาติทิมโตสหะสนังกุวารกุมารโรติโสจาโสปาคาสมิติวนังสหสะพระมโลกานังมหาปรามาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตมะพายโยยสัสสิโสเสถาอิสระอาคูบันเจกวาสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสบรัมมเกมาราเสนาอภิกามีปัสสะคณสามันทิยัง เอถะคณถะพันธะลาเคนะพันธมทุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิตะโกจินังทิติตัถะมหาเสโนกัมปะกันหะกันหะเสนังอเปสยิปานิมานินาตลามัทหาจะอัปสลังกตวานาเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคสวิทนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสสัญจสพเพอภิญญายะวาวกิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเต ราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาตปมกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตาราเคหิภกามุงเตเนสังลมปิอินชยุงสพเพวิชิตะสังขามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตอิสาวกาชเนสุเตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเจยสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารยปรเมสุลาสิทธิบรมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุตตาภูตุงตังคาจะสัพพมชัยยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีอุตถิอุตถีนทีนทีชัยชัยคาโคลโคลนิไสนิลไสเสนาเมรุราชะพระนารชีชัยชัยคัมภีรส้มพีนาเคนธนากีปีศาจภูตากาลีชัยชัยทุนนิมิตตาโลคีชัยชัยสิงกีสุธาธานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตราชัยชัยจัมปาทินาคากุลคันทกชัยชัยคัจคนนตุรงสุกรผู้ชงสีหาพยัคฆทีปาชัยชัยวรุณมุขชาตาชิตาชิตาเสนาลีบุรสุเทนรตีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสานตินสัทธาชัยชัยมังคลาลัญญาภวัคเคชัยชัยวรุณยักเคชัยชัยลักเสปุระพุชเตชาชัยชัยบรามเมนะทัคนาชัยชัยราชาธิราชาชัยชัยชัยปัตวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรรินเทวาชัยชัยบรมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณหโควิรูปโคจติมารวีอินโทจาเวนะเตโยจากุเวโรวรุโนปิจาสติวายโยจปาชุนโหกุมารโรจัทตรัตโก อัฏฐ อัฏฐารสะมหาเทวาอิสิทธิตาปาสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยโยราโมภวันตุเตชัยธัมโมชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสิริมโตยังมรสจัปปปิมโตปราชโยโคชยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพระมกนามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตยังมรสจัปปปิมโตปราชโยโคชยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอิทัคนามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตยังมรสจัปปปิมโตปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตยังมรสจัปปปิมโตปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตยังมรสจัปปปิมโตปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตยังมรสจัปปปิมโตปราชโยอุโคชยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตภริยามูเลสกยานังนันติวัตโนเอวังวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาลชิตะปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตสสุริทังบรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเทปทักขิเน เตอัฏฐาลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงท่าเนติกตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุสีนาสาสนังยากาจิปัตนาพัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุบโนวทายุตตากาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวารินตุสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวันเนอนาปกปินทิกัสสะอารเมตตะโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภาทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจา อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติ ปัญญเปติปาตเปติวิวรติวิภคติอุตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจาติ อุปทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติ ปัญญเปติปาตเปติวิวรติวิภคติอุตานิกโรติสเพสังขาราทุขาติ อุปทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติ ปัญญเปติปาตเปติวิวรติวิภคติอุตานิกโรติสเพธัมมาอนัตตาติ อิตมะโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตภาสีลังอภินันทุนติบทสวดภัทเทกรัตตกถาแปลอติตังนาวาตเมยะปะ ปะปะติติตังเคอนาคตังบุคคลใดไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถติตามไปหินันตังอปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัทธาตัทธาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังสังวิทยามนุรูมเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนามัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตมัตทันติตัง ตังเวภัตเตกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนี มุนีผู้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมธรรมสังเวคะปัญจเวคขณะแปล สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตพังเราจักอันอันเราจะทำพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อุเปสะวิญญาโนปรันปราศจากวิญญาณ อุทโธอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจากนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดินกลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตทั่งหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวะหังมาริซามีเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอทาสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิปเตหิกตังปัญญปุญญังโนอนุโมทันโต สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงท่าเนติกตาทีกายุกาสทาโหนโต สุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต มาตาปิตาสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพเพยติกาสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพเพปิสาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพเพนักขตาสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพเพเทวาสุขิตาโหนโตทุกขาปมุญจันโต สัพเพสามตินังสัมมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรทหิงทหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงกโรนเตชาวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัพพะอานะภูตาสุวิทาภวันตุเตชลาพุชาเยเยปิจะอันทสัมภวาสังเสหชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสักโลตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควาอัฏฐายาจะหิทายาจา อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปีปานิโนพุทธศาสเนสัมมัง สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวยสตานังสมิทังเมตุเมทนิง มาตาปิตาจะอารักขังนิจังรักขันตุปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคถาทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอาเมหิสัมมากังสัมกตังสัมกตสัมพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปัตติสิทธิยาทานังทัตันตุอัฏฐายาสารังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุสัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าน้อมขอน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ บรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งผลบุญกุศลนี้จะเป็นจงเป็นสิริสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าให้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายได้ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญสาธุ